สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกคนนะครับ เอ้ย กลับมาอยู่กับพี่พีในเกม ArkMobile กับซีรีส์บูตอนนะครับ อยู่กับเจ๊จ๋านามิขาโหดของเรานะครับผม อ่า วันนี้เรามาทำอะไรกันดี วันนี้นะครับพี่พีจะพาน้องมาทำ quest หาของฟ้านะครับผม ก็คือการฆ่าเจ้าดีโร่นั่นเอง ก่อนอื่นเรามาอัปเดต stat กันหน่อยนะครับ ตอนนี้พี่มีเลเวลที่ สิบเอ็ด นะครับผม เออ ที่พี่อัพไปก็มีอัพเลือดไปที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ แล้วก็ stamina หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เนาะ คือพี่อัพไปอย่างนิดอย่างหน่อยนะครับ รวมถึง speed ด้วย แล้วก็ damage ด้วยนะครับ แต่ว่าที่พี่ไม่อัพเลยก็คือน้ำหนัก เพราะว่าตอนนี้นะครับ ในช่วงแรกนี้พี่ไม่ได้เน้นฟาร์ม ไม่เน้นฟาร์มของ พี่ต้องการจะเน้นฟาร์มเลเวลนะครับ เพื่อเอาแต้มตรงนั้นเนี่ยมาอัพเป็น stat เนาะ ให้มันสามารถแบบดีกว่าเดิมนิดนึงอ่ะ ก่อนค่อยๆจะไปทำนู่นทำนี่เนาะ เพราะถ้าเราไปฟาร์มอ่ะ เราไปเจอ raptor ทีเดียวเราก็วิ่งไม่ออกอย่างเงี้ย วิ่งไม่ไปแบบเนี้ย แล้วก็ตายเหมือนเดิมอะน้อง พี่ก็เลยคิดว่าน่าจะเน้นฟาร์มเลเวลก่อนนะครับ
Okay.
อ่า แล้วก็มาอัปเดตกันอีกนิดนึง ชุดพี่นะครับผม ได้มายังไง armor พันสามนะครับ พี่ได้มาจากการได้ loot drop ประจำเดือนของการเป็นไพมอแพทนะครับผม พี่แนะนำถ้าน้องจะสมัครนะครับ เห็นพี่มีชุดเหล็กและอยากสมัครตามอ่ะ ก็ให้สมัครแค่เดือนเดียวนะครับ พอสมัครเสร็จ เราก็ไปกดยกเลิกเนาะ เพราะว่าโดยปกติแล้วอะระบบมันจะตัดเงินอัตโนมัตินะครับผม ถ้าไม่ยกเลิกอ่ะ เออ พอสมัครเสร็จก็เสียหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เออ จากนั้นเราก็ไปกดยกเลิกเนาะ เออ มันดี มันดีนะครับผม มันก็ถือว่าช่วยเหลือผู้พัฒนาเขานะครับผม
Okay.
เออ ก็ได้ได้ชุดมาชุดหนึ่งเนาะ แล้วก็อันนี้นะครับ เป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ขวานหินสีฟ้าเนี่ย พี่ก็ได้จากการดูโฆษณาจากกล่องโฆษณานี้เนาะ เออ damage คือมันเป็นอาวุธหลักของพี่เลยตอนนี้ ขวานหินธรรมดาเนี่ย อ่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม ก็คือการฟาร์มเลเวลในช่วงแรกนะครับ เออ มีน้องคนหนึ่งชื่อน้องซีนะครับ ขอบคุณมากๆเลย ทักมาบอกพี่บอกว่า พี่ฟาร์มเลเวลช่วงแรกอ่ะ ให้ไปฆ่าปลา เออ พี่ก็ไปลองแล้วมันจริงเว้ยน้อง มันได้ อี เอ็กซ์ พี ดีนะ และที่สำคัญอ่ะ ปลามันไม่ตีเราเนาะ โดยเฉพาะไอ้ปลาพวกปลานะ ปลาปิคาคาโคอะไรสักอย่างอะน้อง ที่มันไม่ตีเราอ่ะ ไม่ใช่ปลาปิรันย่าน่ะ ยิ่งเลเวลสูงอ่ะ มันยิ่งให้ อี เอ็กซ์ พี เยอะนะครับ เออ พี่ พี่มีเวลาเล่นเกมวันละไม่เท่าไหร่เอง พี่ได้เลเวลสิบเอ็ดแล้วอะ พี่ไม่รู้สึกว่ามันยากเลยนะ รู้สึกว่าเอ้ยมันง่ายด้วยซ้ำนะ เออ มันก็พอดีพอดีเนาะ ที่ผ่านมาในโหมด medium โหมด easy อ่ะ มันง่ายไปมากกว่า พอเรามาเล่นโหมดนี้มันเลยมองว่ามันยากเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำ quest ฆ่าไอ้นี่กัน ดีโร่นะครับผม ดีโร่โปซัว รับ quest กันเลย เออ เรื่องไอ้ปลาเนี่ย พี่ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมมาครับ ปลาที่มันให้ อี เอ็กซ์ พี ดีๆเลยนะน้อง ก็คือปลาฉลามเมกาโลดอนนะ ยังไงอ่ะ เดี๋ยววันนี้พี่จะพาน้องฆ่าแล้วกัน พี่มีวิธีของพี่เนาะ ว่าฆ่ายังไงไม่ให้มันโดนมันกัดตายนะครับ โอเค ตอนอื่นเราต้องมาหาธนูฟ้าก่อนดีฝ่า พี่จะสอนว่าเอาแบบ damage แรงๆอ่ะต้องทำยังไงเนาะ โอเคแล้วพอกดรับ quest นะครับมันบอกให้เราเตรียมพร้อมที่จะใช้ธนู โอเคหยิบธนูขึ้นมาแบบนี้นะครับ quest นี้น่าจะขึ้นมาที่เลเวลเจ็ดมั้ง พี่ก็ไม่ทันได้ดูเนาะ มานึกได้เมื่อกี้เนี่ยก็เลยมาอัดคลิปเลยดีกว่า ทีนี้เราให้ค้นหาโดโด้นะครับ ไม่ให้โดโด้ดีโล โอเคเราลงไปเลย เนี่ยไข่มันเนี่ย เก็บเลยเนี่ยปึ๊บปึ๊บดิ เก็บดิ เก็บดิลูก เก็บไม่ได้หรอเออ เก็บมาเดี๋ยวมันก็มา เดี๋ยวมันก็ต้องมาเล่นเรา ถ้าเราเก็บมาแล้วอะ หาค้นหาครับผม จังหวะนี้เราก็ ดูตามลูกศรได้นะ ดูตามลูกศรซ้ายมือก็ได้นะครับ เอ้ย ไม่เห็นคนไง เลเวลสองร้อยสิบน้อง พยายามอยู่ที่สูงก็ได้นะครับ ถอยหลังยิงแบบนี้ก็ได้เนาะ ค่อยๆยิงไปครับผม ตายแล้วเหรอ ว้า ตายเสร็จแล้ว ช่วงนี้เก็บหนังไว้นะครับผม พี่ต้องการหนังไป เก็บหนัง เก็บหนัง เก็บธนูด้วย อ่า ไม่ให้ค้นหาครับ น่าจะมีแถวนี้อีก ให้ฆ่าสามตัวเนาะ ก่อนฆ่าตัวสุดท้ายนะครับ ให้น้องออกไป save ก่อนเนาะ แล้วค่อยกลับมาฆ่าตัวสุดท้าย อยู่ไหนเล่า อยู่ไหนเล่า มาดิ เห็นแวบอยู่ไหนวะ นี่ไง อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขวาน ขอขวาน เจอขวานหน่อย เจอขวานหน่อย ตะวันสองร้อยสิบเหมือนกัน มันเลเวลเท่าตัวเมื่อกี้เนาะ โอ้โห เลือดแปดร้อยป่ะ เลือดแปดร้อยแล้วไง ถ้าน้องไม่ได้แบบมีเกราะแบบพี่เนาะ เลเวลแรกๆอ่ะ น้องก็วิ่งยิงที่สูงเนาะ เออ แต่พี่พอดีพี่มีไง เฮ้ยเต่ามันตีกับใครวะ ปลากระเบน ปลากระเบนจะสู้ได้เหรอวะ ช่างมันช่างมัน เหลืออีกตัวหนึ่งนะน้องแบบนี้เนาะ เอ้ย เออ เหลืออีกให้ให้เราฆ่าอีกหนึ่งตัวนะครับ พี่ก็จะออกไป save ก่อนนะครับ เออ เดี๋ยวพี่ทำให้ดูเลยก็ได้นะ เดี๋ยวคราวหน้าคราวหลังเวลาไปฆ่าแบบว่าฆ่าเทอร์เบิร์ดเอาดาบอ่ะ ก็ใช้วิธีเดียวกันเนาะ เฮ้ยอะไรมันตีพี่วะ โอ้เขาตีกันอยู่ข้างล่าง โทรศัพท์มันสั่น ตกใจหมดน้อง หาที่สูงที่อื่นดีกว่า เต่ามันตีอยู่กับไอ้ปลากระเบนไง มันสั่นมาถึงโทรศัพท์พี่เลย พยายามอยู่ที่สูงไหมครับผม เลเวลน้อยๆอ่ะ เออ ขึ้นไม่ได้อีกกู โอ้ได้แล้ว โอเคครับ เดี๋ยวพี่ออกไป save ก่อน พี่จะ save ไปที่ save หนึ่งนะครับ อันนี้คือการก่อนฆ่าตัวสุดท้ายเนาะ พี่จะ save ไปที่ save หนึ่งนะครับ จากนั้นก็เข้าเกมไปฆ่ามันเลย ไปกันครับ หาอีกตัวหนึ่ง ลูกศรชี้ไปทางนี้ครับ ชี้ไปข้างบนมาน้อง ไม่ค่อยอยากจะไปข้างบนเลยกลัว เอ้าให้ค้นหาอีกแล้ว ไม่อยากเข้าไปในป่าลึกไงตอนเลเวลน้อยๆอ่ะ อุ้ย อยู่ไหนวะ ออกมาสิโว้ย ทีไม่หานี่มาจังเลย เธออยู่ไหน แอบอยู่แถวนี้หรือเปล่า เฮ้ยคาโน่ ค่าคาโน่ก็ได้ อี พี เยอะพอสมควรนะครับ เอ้ยนี่ไงน้อง จัดสิครับรออะไร ตืบ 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 อู้ เลเวลสามร้อยกว่าน้อง ขวานดีกว่าวะ มาแทงเลยเรา ไหนวะ อยู่ไหนวะ เอาไปไหนวะน้อง อ้าว มันไม่ได้วิ่งตามพี่มาหรอกเหรอ ที่มันแวะไปตีตัวอะไรวะ เอาหายซะงั้นน่ะ อยู่นู่นน้อง ไปแทงแม่งเลย อุ้ยโดน ตายครับผม โอเคจังหวะนี้เรามาลุ้นครับว่าจะได้ธนู damage เท่าไหร่ โอเคได้สีฟ้ามาแล้วครับ ตายตาย damage เจ็ดสิบน้อง ไม่ไหวอย่างเงี้ย ออกไป reset อย่างไวเลยครับ วิธี save ตรงนี้นะครับ สมมุติสมมุตินะครับว่า damage เมื่อกี้มันเป็นสามร้อยแล้วกัน แต่ว่าพี่คิดว่ามันจะต้องมีสี่ร้อยโผล่มาแน่ๆเนาะสมมุตินะครับ พี่ก็จะ save ไปที่ save สองแบบนี้นะ เออ ก็คือเราเก็บอี damage ธนูเมื่อกี้นี้ไว้ก่อนเนาะ แล้วเราก็ restore นี่ restore นะครับผม save ที่หนึ่งเพื่อกลับไปฆ่าใหม่อีกรอบหนึ่งเพื่อหา damage ที่มันสูงกว่าเนาะ ถ้ามันไม่ได้สูงกว่าจริงๆ พยายามหลายรอบแล้ว แล้วก็มา resave ไอ้ save สองกลับมา เออ โอเคนะครับ ตรงนี้เข้าใจเนาะ
Okay.
เดี๋ยวพี่พาให้ดูอีกรอบหนึ่ง เราไปลุ้นลุ้นกันอีกรอบหนึ่ง มันอยู่แถวนู้นจำได้แล้ว ไป มันอยู่ริมหาดนี่แหละ ขอสักสามร้อยบวกพี่ก็พอใจแล้วน้องนะ เพราะมันเป็นธนูไม้ damage ไม่ได้หวังสูงมากมาย เมื่อกี้มันวิ่งไปแถวนี้ไม่ใช่เหรอ นี่ไง ตึบ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เลือดเท่าไหร่วะเนี่ย สาม อุ้ย สิบสี่ โอเค สิบสี่ ดอกตายครับผม เลเวล สามร้อยสิบห้า โอเค มาลุ้น damage กัน ว้าว น้อง สามร้อยสี่สิบเจ็ด เอาวันนี้แหละ เอาวันนี้แหละ โอเค เดี๋ยวพี่ไปสอนเอาวันนี้ว่าเอายังไงเนาะ อันนี้ให้กด manual save เลยนะครับ แล้วก็ออกเกมไปก่อน จากนั้นนะครับ เราลบ e save สองออกไปเลยน้อง เพราะว่าเราไม่เอามันแล้ว พี่ลบ save สองออกเลยนะ นี่ เรามากด save หนึ่งไว้อย่างนี้ ปึ๊บ นี่ ตอนนี้มันก็จะแบบ ได้ธนูสามร้อยสี่สิบเจ็ดมาอยู่กับเราแล้วนะครับ
Okay.
โอเค ต่อไปเดี๋ยวพี่พาไปฆ่าฉลามดีกว่า โอเคครับน้อง ตอนนี้พี่ก็เจอฉลามแล้ว คือพี่ว่ายหาให้ฉลามให้เจอก่อนเนาะ ไม่อยากให้น้องต้องมาเสียเวลานะครับ เออได้ธนูสีฟ้ามาพี่ยังไม่ได้ติดตั้งเลย damage สามร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ เราก็ว่ายไปล่อฉลามนะน้อง แต่ระวังแมงกะพรุนนะ มันชอบจุ้นว่ะแมงกะพรุนอะถ้ามันมาเราก็ว่ายล่อมันมาที่ริมฝั่งนี่แหละ แล้วก็ ฆ่ามันเนาะ มันก็คล้ายๆใช้วิธีเดียวกันหมดอะครับ เวลาฆ่าปลาดุร้ายอะ อยู่ไกลเกิน มันตีอยู่กับใครวะ มันจะเห็นพี่ป่าวะเนี่ย ไม่เห็นพี่หรอก มันไม่เห็นพี่นะ แต่ว่าไอ้แมงกะพรุนไม่เห็นพี่แทนนี่ มาแล้วแมงกะพรุนมาน้อง ล่อไปฆ่าริมฝั่งก่อน ไว้หนีทันป่าวะเนี่ย อุ้ยทำไมแสงสว่างจ้าจังเลย มันมาถึงขาพี่แล้วเนี่ย ทันไม่ทัน โอเคทันอยู่ แสบทั้งหลายแมงกะพรุนทั้งหลายแหล่ ตายไปดิ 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 มีกี่ตัวมา มียิงเข้าไป ยิงสิวะ เออ เดี๋ยวพี่เก็บ นี่ก่อน เก็บลูกธนูด้วย นี่ นี่ ไปจัดการฉลามมันครับผม มันไม่เห็นพี่วะน้อง จริงๆอ่ะน้องแบบตรงนี้มันไกลไปหน่อยเนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นบริเวณที่มันไม่ใช่หาดกว้างแบบนี้มันก็จะง่ายกว่านี้นะ มันอยู่ลึกไปปะวะ ไปหาตัวที่มันอยู่ ไม่ลึกขนาดนี้หรือเปล่าดีเปล่าวะ เห็นผมไหมพี่ เห็นผมแล้วครับผมเนี่ยไปเข้าฝั่งมาเลยน้อง ไอคอนทางขวามือขึ้นแล้วเห็นปะ เฮ้ยเฮ้ยพี่จะตาย ออกซิเจนหมด ขอโผล่หัวไปหายใจก่อน มันตามมาเปล่า มันไม่ตามมาอีกเอา ตามมาดิ อย่าป๊อตดิ พอน้ำตื้นแล้วมันก็เข้ามาไม่ได้อย่างเงี้ยน้อง ตามมาตามมา ไปครับผมหนีครับผม โอ้ยมันกัดว่ะ โอ้ยมันกัดว่ะ มันกัดได้แค่นั้นแหละน้องมันเข้ามาไม่ได้แล้วล่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็ขวานไปฟันมันเลย ตัวมันเหลืองๆอย่างเงี้ยฟันมันเลยน้อง ฟันฟันฟัน เดี๋ยวนะก่อน last shot พี่จะให้ดู อี พี พี่นะครับตอนนี้หนึ่งสามสี่แปดนะ อย่าเพิ่งหนีดิจะตายอยู่แล้วอย่าหนีเออนี่นี่ ยากอะไรเล่าเลเวลสามสิบเนาะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะตายพี่จะตาย เอาเจนหมด เดี๋ยวไปดูข้างบนนะ เดี๋ยวขอไว้เขาฝั่งก่อน ก็คือ <laughs> เอาไว้ง่ายว่าน้องไปล่อมันริมฝั่งแล้วก็ไล่ไปฆ่ามันเนาะพอลงไปให้สังเกตว่าตัวมันสีเหลืองอะ
Okay.
อ่ะหนึ่งสามสี่แปดได้เป็นหนึ่งสามเก้าสี่เลยเห็นป่ะน้อง เลเวลเกือบเด้งเลยนะ สำหรับบูตอนถือว่าเยอะนะครับผมเออ แล้วก็อย่าลืมนะฉลามอ่ะมันจะ drop ของดีด้วยบางทีมันจะมีพวกของเหล็กในตัวมันนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีเปล่าตัวนี้ ไม่มีเลยน้อง เซ็งเลย มันเลเวลน้อยหรือเปล่าเลเวลสามสิบเอง เปิดดูทีนี่มีป่ะ ไม่มีน้อง หายใจแป๊บ มาไอตัวนี้อยู่ไหน เลือดเหลือไม่เท่าไหร่เองพี่ เห็นแล้วน้องไม่เห็นเราแล้วไม่เห็นเราแล้วหนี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  โดนว่ะ แล้วยังไงแล้วยังไง แล้วยังไงฮะ ได้แค่นั้นเหรอครับ ได้แค่นั้นเหรอครับ ได้แค่นั้นเหรอครับฮะ เป็นไงครับผม เลเวลเด้งรัว ถ้าเกิดว่าหาดมันไม่ได้แบบ มันตื้นแบบนี้น้องแบบว่ามันเป็นตรงนู้นอะตรงเสาแดงตรงนู้นอะแบบพอลงมาปุ๊บแล้วเป็นน้ำลึกเลยอะมันก็จะง่ายกว่านี้เนาะ โอเคเห็นปะเลเวลเด้งแล้ว ตอนนี้อัพเป็นอะไรดีวะ stamina แล้วกันเหนื่อยบ่อยปะ ยัง craft ยาเขียวไม่ได้อยู่ ไม่เอาดีฝ่า เอาเป็น speed ดีกว่า โอเค โอเคนะครับน้องๆสำหรับคลิปนี้เนาะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆบ้างนะครับอาจจะกระท่อนกระแท่นไปหน่อยเนาะ เออสำหรับโหมดบูตอนอะ แรกๆอ่ะมันอาจจะดูน่าเบื่อแต่จริงๆมันก็ไม่น่าเบื่อซะทีเดียวนะครับเออพยายามฆ่าเป็นหลักครับผม ไล่ฆ่าไปเรื่อยยังไม่ต้องเก็บของมากมายเพราะเดี๋ยวเพื่อเราตายเนาะ
Okay.
โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับพี่พีขอไว้ที่เพียงเท่านี้นะขอให้เป็นวันดีสวัสดีครับ